โอ้โห สวัสดีครับ วันนี้ผมบอยสิทธินคราชพามาหาพี่ชายใจดีอยู่ข้างนี่อยู่ข้างหลังข้างหน้าผมนี่ เดี๋ยวกลับกล้องพาไปดูที่ดินเงินผ่อน 36 งวด 320,000ไร่ละ 320,000ถือว่าถูกมากไม่แพงในยุคนี้นะครับ น้ำพร้อมไฟพร้อมบรรยากาศเพื่อนบ้านเต็มไปหมดข้างหลังไปเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตไลฟ์สดพร้อมกันถ่ายทำไปด้วยกันเลยนี่ อ้าวที่ลมอาจจะไม่ได้กรองเสียงอะไรมากนะครับยังไงก็ ผมขออนุญาตไลฟ์สดพร้อมถ่ายทำไปพร้อมกันเลยทั้งแอปสีดำแอปสีแดงแอปสีฟ้านะครับแอปสีดำเมื่อกี้800 900 ท่านขอบคุณมากนะครับไปเดี๋ยวไปสัมภาษณ์พี่ชัยใจดีกัน ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ไว้
โอ้คุณหน้าคุณตากันเลยครับพี่
ใช่ครับ
แนะนำตัวเป็นพิธีเขาเรียกว่าเป็นทางการสักหน่อยแล้วกันครับพี่ครับ
ชื่อพิวิทย์นะครับก็ สุวิทย์เกื้อหนุนนะครับเป็นเจ้าของเพจออมที่ดินกับพิวิทย์
อ้าวสอง
แล้วก็ที่นี่ก็เพจคีรีตากฟ้าครับ
คีรีตากฟ้าโอ้แสดงว่าคำว่าคีรีตากฟ้านี่เราต้องอยู่ตากฟ้าแน่นอน
ใช่
พี่วิครับนิดนึงผมถามก่อนอันนี้เป็นที่ดินเงินผ่อนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
กี่งวดพี่
36ครับ
36 งวด
ตั้งไว้เป็นมาตรฐานนะแต่คุยได้
อ่ะแสดงว่าอาจจะได้มากกว่านี้
ก็คุยกัน
ให้โทรมาคุยเดี๋ยวไปเตรียมปากกาเตรียมกระดาษมาเลยกันนะฮะเตรียมแล้วกันเดี๋ยวผมจะถามเบอร์พี่ให้ไว้นะครับแปลงนึงเนี่ยไร่หนึ่งประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ไร่หนึ่งเราขายในเพจนี้อยู่ที่320,000 บาท
320,000ผมก่อนที่ผมจะถามพี่เจาะจงเดี๋ยวผมขออนุญาตหมุนกล้องก่อนนะครับผมทวนนิดนึงอยู่ที่ตำบลอะไรครับพี่ครับ
ครับ ตำบลหนองพิกุลครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ครับ
ตำบลหนองพิกุลนู่นกำลังสร้างบ้านกันเต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวพาไปเดินดูอย่างละเอียดหนองพิกุลตากฟ้านครสวรรค์ ผ่อนได้36 งวดไร่หนึ่ง320,000นะครับทีนี้ผมถามพี่วิทย์นิดนึงว่าตรงนี้ น้ำท่วมไหมพี่
น้ำไม่ท่วมแน่นอนครับเพราะว่า
น้ำไม่ท่วม
ค่อนข้างสูงที่เนี่ย
สูง
80 เมตรจากระดับน้ำทะเล
คร่าวๆนะพี่นะ
ใช่
อาจจะมากกว่านั้นก็ได้
ครับ
80 เมตรกว่าระดับน้ำทะเลมันอยู่ในลักษณะของชุมชนผสมหุบเขาพี่
ใช่ครับ
วิทย์ครับแล้วอันนี้มันห่างจากกรุงเทพไกลไหมฮะ
ร้อยถ้าผมตั้งจากดอนเมืองนะก็ประมาณ180
ดอนเมืองมาถึงนี่180 กิโล
ครับ
ผมจับเหมือนกันพี่จับคล้ายๆพี่แหละจับที่เดียวกันเลยดอนเมืองเขาบอกว่า2
ครับ
ชั่วโมงครึ่งพี่
ประมาณนั้น
มาถึงตรงนี้เลย
ใช่
ตรงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับสิงห์บุรีเหรอครับ
ก็ออกจาก ถ้าวิ่งเส้นเอเชียมาพอถึงอินบุรีครับเลี้ยวขวาออกมาก็มาเข้าตากฟ้าได้เลย
เอาง่ายๆมาสายเอเชีย
ครับ
นะครับพอเสร็จแล้วมันจะมีแยกตากฟ้าที่เขียนไว้ที่ข้ามสะพานข้ามถนนใหญ่ๆนะพี่นะ
ใช่เส้น11มาเข้า
หมายเลข 11พอตามหมายเลข11มาเลยเรื่อยๆเลยแล้วก็เลี้ยวมาถึงตรงนี้10
ครับ
กว่ากิโล
ใช่
แสดงว่าตรงนี้ห่างจากสิงห์บุรีเนี่ยเมื่อกี้ผมไปแวะกินก๋วยเตี๋ยวมาก็ 30-40 กิโลเท่านั้น
ประมาณนั้น
ไม่ไกลมากนะครับ
ครับผม
ก่อนถึงนครสวรรค์ซะด้วยซ้ำ
โอ้ไปนครสวรรค์นี่อีก80 กิโลเลย
จากนี้นะพี่นะ
ประมาณ70-80 กิโล
แสดงว่ามาจากกรุงเทพถึงเราก่อน
ใช่
แล้วค่อยไปนครสวรรค์
ใช่ครับ
ตาคีตากฟ้านี่เอาง่ายๆมันอยู่ใกล้ๆกับสิงห์บุรีอยู่ใกล้ๆกับลพบุรี
ชัยนาท
ชัยนาทอยู่ใน
ต่อตากฟ้าต่อเขตกับลพบุรีแล้วก็ชัยนาท
ครับ
แล้วก็สิงห์บุรี
ถือว่าไม่ไกลมากแต่ที่ผมชอบคือน้ำมันไม่ท่วมครับพี่
ครับ ครับ
64น้ำท่วมไหม
ไม่ท่วมครับ
54นะครับ
ก็ไม่ท่วมครับ
โอเคสบายใจได้ระดับหนึ่ง
คือลูกค้าที่อยู่ทางอยุธยาหรือว่าชัยนาทเนี่ยหลายคนก็แวะมาดูที่นี่กันเพราะว่าเขามองว่า เป็นพื้นที่ที่ไม่เคยโดนน้ำท่วม
พูดภาษาชาวบ้านเลย หาที่ที่หนีน้ำท่วม
ใช่
กลัวว่าอนาคตน้ำจะท่วม
ใช่
แล้วพี่วิทย์คิดว่าอีก10-20 ปีตรงนี้จะท่วมไหม
อืมมันไม่น่าจะท่วมนะเพราะว่า
คือมันสูง
ใช่
แล้วน้ำป่าเนี่ยพี่ผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะผมหมุนดูภูเขาเนี่ยภูเขาเต็มไปหมดเลยแล้วอย่างเงี้ยน้ำจากภูเขาไม่มีเหรอครับ
มันมีครับแต่มันไม่ได้เป็นน้ำป่าเยอะขนาดนั้นภูเขาเนี่ยไม่ถึงกับแบบสูงเหมือนทางภาคเหนือที่เราเห็นนะถล่มอย่างนั้นนะฮะ แล้วหลายเฟสอย่างของผมเฟส3เฟส6ก็อยู่ติดภูเขาพวกนั้นอยู่แล้ว
พี่วิทย์ทำแถวนี้มากี่โครงการแล้วครับ
8แล้ว
8โครงการ
ครับ
เอาง่ายๆถ้าเราจะโกงเราโกงมาตั้งแต่โครงการที่1แล้วเพราะฉะนั้นซื้อที่กับพี่วิทย์สบายใจได้
โอ้ไม่ต้องห่วงครับเพราะว่าผมก็ตั้งมีบ้านมีสำนักงานอยู่ในโครงการที่3เนี่ย
อยู่เป็นเพื่อนบ้านกันเลย
มีอะไรก็เรียกหากันผมอาจจะไม่อยู่แต่มีคนทีมงานอยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าผมก็มาบ่อยๆส่วนใหญ่ก็จะมาอยู่ที่นี่แหละ
โอเคครับพี่เดี๋ยวให้พี่ข้อมูลพาข้อมูลอย่างละเอียดให้ดูด้วยนะครับนอกจากว่ารู้แล้วพี่วิทย์อยู่ในพื้นที่สบายใจแล้วทีนี้ผมถามพี่วิทย์นิดนึงว่าที่ดินเงินผ่อนเนี่ย36
ครับผม
งวดเดี๋ยวก่อนที่จะพูดนะครับฝากทางแอปสีแดงแอปสีดำแอปสีฟ้าเคาะจอเคาะใจแชร์ฝากกดแชร์ฝากกดไลค์ให้กันหน่อยกันละกันนะครับเดี๋ยวผมจะถามเบอร์พี่เขานะช่วยผมทำมาหากินนิดนึงคือในระหว่างที่ผมถามเนี่ยฝากพิมพ์เบอร์เขาให้หน่อยละกันนะครับผมไม่สามารถพิมพ์ได้เพราะว่าวันนี้ผมมาคนเดียวนะครับไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินผมก็เลยไม่สามารถพิมพ์เบอร์ขึ้นโชว์ให้ได้นะครับทีนี้ผมถามพี่วิทย์นิดนึงไร่ละ320,000ได้อะไรบ้างครับพี่
ไปถึงราคาเนี่ยใช่ไหมโอ้มันก็มีพร้อมอยู่แล้วครับอย่างที่เห็น
ไฟฟ้ามีไหม นี่ขออนุญาตเปลี่ยนมุมมั่งเดี๋ยวเขาจะหาว่าเรามุมซ้ำซากพี่
ใช่
นี่ไฟฟ้ามีนะครับพี่
ใช่ครับไฟฟ้าประปานี่มีให้แน่นอนแล้วก็ราคานี่รวมโอนให้หมดอยู่แล้วครับ
ไฟฟ้า เอาง่ายๆ302เนี่ย
ใช่
ไฟฟ้ามี
ครับ
ซึ่งเห็นทนโท่อยู่เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับเห็นไหมฮะไฟฟ้ามี
ครับ ขยาย เขตเสาแรงสูงมามีหม้อแปลงเฉพาะเลยครับไม่ต้องกลัวไฟตกเลย
เอาง่ายๆโครงการเราเนี่ยใช้ไฟแยกล้วนๆเลย
ใช่
ประปามีไหมครับ
ก็เรียบมีอยู่แล้วครับ
ไหลแรงไหมพี่
แรงอยู่ครับ
เพราะของเราเองเลย
ใช่ครับของหมู่บ้านก็มีให้ครับแต่ว่าตอนนี้เราใช้ของเราเอง
พี่วิทย์นิดนึงฮะเดี๋ยวหลายคนยังไม่เข้าใจมุมกล้องนี่ข้างหลังพี่วิทย์เนี่ยฮะมันคือถนนลาดยาง
ใช่
โครงการเราติดถนนลาดยาง
เนี่ย ออกไป100 เมตรนะครับ <laughs> ประมาณนั้น
ผมก็ซิบนิดนึงครับพี่วิทย์ครับ
ครับ
มันมีแปลงติดลาดยางอยู่เหลืออยู่แปลงหนึ่ง
ใช่ใช่
กี่ไร่พี่
แปลงนั้นประมาณ2 ไร่ครึ่งกับอีก69 ตารางวา
ตีไว้2 ไร่ครึ่งจำง่ายๆ
ครับ
2 ไร่ครึ่งพี่ขายตรงติดถนนลาดยางไร่เท่าไหร่ฮะ
ไร่ละ400,000
แพงกว่าข้างในนิดนึง
ใช่
400,000คำนวณหนึ่งก็ล้านนิดๆค้าขายได้
ใช่ ได้
ปลูกบ้านได้
ได้
ทำอะไรได้เยอะเลย
มันสะดวกได้เลยครับ
พี่วิทย์ครับแล้วของพี่เนี่ยถนนกว้างกี่เมตร
8 เมตรครับ
8นะครับพี่8 นี่คือเหลือเฟือเลย
ใช่ครับ ก็
เหลือ
อย่างที่เห็นครับเวกรถวิ่งสวนกันได้อยู่
อ้าวอันนั้นสบายใจได้นะครับพี่วิทย์นิดนึงพี่วิทย์รบกวนขยับมาทางนี้นิดนึงจะเห็นบ้านครับพี่
ครับผม อ๋อฮะ
ชาวบ้านหรือบ้านใครเขามาสร้างไว้ครับ
ก็ลูกค้า ของเราเหมือนกันครับพี่เขาทำงานอยู่เครือซีเมนต์ไทย แล้วก็ตอนนี้มาซื้อแปลงนี้ไว้ก็มาเริ่มสร้างบ้านกะว่าอีกเกษียณอีก2-3 ปีแต่ว่ามาสร้างก่อนแล้ว มาสร้างความคุ้นเคยก่อนหรือว่าอาจจะเกษียณก่อนกำหนด
ผมพูดง่ายๆนอกจากคนที่มาอยู่ในนี้สร้างบ้านเริ่มสร้างกันแล้วชาวบ้านแถวนี้เต็มไปหมดเลย
ใช่ก็ล้อมรอบครับ
พี่วิทย์นิดนึงครับผมนี่ให้ดูเดี๋ยวขออนุญาตดูให้ดูรถก่อนวิรถวิ่งนี่หน้าโครงการเลยอันนี้ผมมาอยู่ท้ายโครงการนะครับมาอยู่ด้านท้ายสุดนะครับเพราะฉะนั้น
ฝั่ง ครับ
บรรยากาศจะเป็นด้านท้ายเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนบ้านตรงนี้มีทีนี้ตรงนี้นิดนึงครับพี่นี่รบกวนพี่วิทย์มาตรงนี้หน่อยแล้วกัน
<laughs> ได้
เขาล้อมรั้วเขาจะเลี้ยงอะไรหรือทำอะไรกันฮะ
อ๋ออันนี้ของลูกค้าเหมือนกันครับ เขาอยู่พอดี เขาอยู่สิงคโปร์
สิงคโปร์
ลูกค้านะครับแต่ว่าพ่อแม่เขาอยู่ทางบึงกาฬ เขาอยากให้พ่อแม่มาอยู่ใกล้หน่อยเพราะว่าถ้าเขากลับมาเยี่ยมพ่อแม่เนี่ยต้องขับไปบึงกาฬไกล
ครับ
ก็เลยมาซื้อตรงนี้เดี๋ยวจะมาสร้างบ้านให้พ่อแม่มาอยู่
เอาง่ายๆคือ
แล้วเขาก็ไม่ได้มาที่นี่บ่อยๆใช่
เตรียมสร้างแล้วล่ะมี FC เข้ามาใหม่พี่เยอะเลยฮะเขาถามว่าอยู่ตำบลอะไร อำเภออะไรจังหวัดอะไรครับพี่ครับ
ตำบลที่นี่อำเภอเอ้ยตำบลหนองพิกุล อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์
ห่างจากกรุงเทพดอนเมืองจากพิกัดก็ประมาณ180กิโล
ใช่
ช่วงนี้พี่ผมรบกวนขอเบอร์พี่วิทย์ไว้หน่อย
ก็เบอร์
เดี๋ยวนิดนึงครับพี่
ครับ
ฝาก FC ที่เข้ามาชมไลฟ์สดช่วยผมนิดนึงนะฮะในระหว่างที่พี่เขาพูดเนี่ยฝากพิมพ์เบอร์ให้หน่อยละกันคนที่เข้ามาใหม่จะได้เห็นนะครับพี่
ครับ
รบกวนขอเบอร์พี่นิดนึงครับ
0631910222ครับ
อีกสักรอบช้าๆสิครับพี่ครับ
0631910222 2 3ตัวนะครับ
โอเคครับไม่รู้ใครพิมพ์ทันมั่งใครพิมพ์ทันฝากพิมพ์มาหน่อยละกันนะครับจะได้ช่วยผมนิดนึงนะครับเสียงมันจะขาดๆนิดนึงแถวนี้เพราะว่าลมมันแรงมากนะครับคืออย่างนี้ฮะตรงนี้สัญญาณมือถือเต็มพิกัดเลยเต็มทุกขีดเต็มทุกค่ายผมลองเช็คดูแล้วนะครับและอินเทอร์เน็ตมีผ่านหน้าข้างหน้าด้วยแต่เวลามันถ่ายทำมันขยับกล้องไปขยับกล้องมาเนี่ยเสียงอาจจะมีขาดๆติดๆขัดๆบ้างแต่ให้รู้ว่ามาอยู่แล้วเนี่ย
ใช่
ไม่ลงแดงอ่ะคือง่ายๆมือถือมีสัญญาณแน่นอน
ครับ
อันนั้นสบายใจได้ครับพี่ทีนี้4อย่างที่ผมจับข้อมูลได้แล้วพี่ก็คือไฟฟ้ามีประปามี
ครับ ครับ
นะครับถนนเนี่ยสาธารณะ
ครับ
ให้เลยแล้วก็ค่าโอนออกให้ด้วย
ครับ
นะครับผ่อนได้36งวด
ครับ
เดี๋ยวพี่วิทย์พาไปดูด้านหน้าหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ว่ามันลาดยางจริงหรือเปล่าท่านผู้ชมยังไงสนใจยังไงก็ลองดูแล้วกันมีวิวภูเขาไหมนี่เดี๋ยวผมหมุนกล้องให้ดูก่อน
ได้ มีครับ
นี่ขออนุญาตนิดนึงครับบางคนเข้ามาใหม่นะครับภูเขารอบด้านเหมือนกันนะแต่มันไม่360หรอกแต่มันรอบด้านเหมือนกันนะครับมองไปตรงนู้นก็สบายใจได้แถวนี้จะปลูกมันใช่ไหมพี่
ปลูกมันครับ
ปลูกมันปลูกมา
มีข้าวโพดบ้าง
ข้าวโพดอ้อยล่ะพี่
อ้อยอ้อยมีแต่น้อยลงแล้วครับ
แทบไม่มีเลย
ใช่ครับ
หลายคนกลัวการเผาพี่
แล้วก็ อย่างภูเขาลูกนั้นก็เป็นอุทยานนะครับคุณบอย
ไหนพี่
เนี่ยลูกขวามือเนี่ย
ไอ้ลูกใหญ่ๆอะนะ
ใช่
อุทยานอะไรอะครับ
เป็นวัดวนอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองครับ
ถ้ำเพชรถ้ำทอง
ครับ
อยู่ใกล้ๆนี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
พี่นี่ฮะแล้วก่อนจะเดินไปนิดนึงครับพี่วิทย์ครับ
ครับผม
ของกินของใช้เนี่ยหายากไหมแถวนี้
โอ้ไม่ยากเลยครับคือถ้าออกไปใกล้ๆเลยเนี่ยก็ตรงนี้เรามีสี่แยกออกไป600 เมตรนะครับสี่แยกตรงนี้เนี่ยทุกวันศุกร์ ก็จะมีตลาดนัด
อ่า
แต่ว่าถ้าวันธรรมดาก็จะมีร้าน ค้าขายอยู่แล้วออกไป สักกิโลหนึ่งก็จะเป็นอบตหนองพิกุล
อบต.หนองพิกุลเอ้า
ครับโรงเรียนวัดห้วยลำไยอะไรอยู่ตรงนี้หมด
แสดงอย่างนี้ครับพี่วิทย์ครับ
ครับ
คนอยากรู้ว่าตรงนี้อยู่ที่ไหนเนี่ยจับพิกัดอบต.ก็ได้
อบตหนองพิกุลมาก็แล้วก็ขับเลยมานิดนึงก็ถึงแล้ว
อบต.หนองน้ำนะฮะพิกุลก็ดอกพิกุล
ครับ ครับ
อบต.หนองพิกุลประมาณ1 กิโลก็ถึงแปลงนี้
ใช่
แล้วก็มาดูอยู่ตรงนี้ได้เลย
ใช่
ระหว่างที่ขับรถมาพี่เพื่อนบ้านรอบด้าน
ครับ
ไม่ใช่ไม่มีเพื่อนบ้านนะครับรอบด้านทั้งหมดเลย
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยการดาวอะไรต่างๆเนี่ยการจองเนี่ยให้โทรคุยกับพี่
ใช่ครับ
อาจจะได้ข้อมูลที่ละเอียดข้อมูลที่ชัดเจนทั้งหมดนะครับ
ใช่ครับ
โอเคไปเดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้า
รับรองเงื่อนไขเราไม่ยากครับ
คือคุยง่าย
ใช่
เดี๋ยวเดินไปค่อยถามพี่เขาว่าพี่เขาเพจชื่ออะไรยังไงเดี๋ยวค่อยดูกันเราไปดูกันตรงนู้นว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถนนเนี่ยพี่สมมุติว่าซื้อไปสักปีหนึ่งเนี่ย หน้าบ้านคนที่มาซื้อเนี่ยถนนไม่เป็นหลุมเป็นบ่อพี่ซ่อมให้ไหมครับ
ตอนนี้ถ้าโครงการเก่าๆอย่างปี2-3 ปีแล้วถ้ามันมีปัญหาเราผมก็ดูแลให้
ดูแลให้
ช่วงครับผม
ไม่ทิ้งกันไปไหนนะพี่นะ
ใช่ใช่แต่นอกจากว่านานๆจริงๆก็ต้องช่วยๆกันนะ
คืออนาคตไม่แน่พี่เทศบาลเนี่ยหรืออบตเนี่ยอาจจะมาเข้ามาดูแล
<laughs> ใช่ ใช่แต่จริงๆมันเรายกให้อบตยกให้สาธารณะหมดแล้ว
บางทีเขาเข้ามาดูแลนะครับ
ก็เข้ามาดู ใช่เพราะว่าถ้าทุกคนมาอยู่แล้วก็มีบ้านเลขที่อ่ะ มีย้ายเข้ามาอยู่ก็อบตก็เข้ามาดูแล
โอเคดีเลยครับเดี๋ยวยังไงใครเข้ามาฝากข้อจอเข้าใจนิดนึงครับคืออย่างนี้ฮะมี FC ถามอีกแล้วขอเบอร์พี่วิทย์ช้าๆอีกสักรอบหนึ่งจดไม่ทันพี่
0631910222ครับ
โทรมาได้เลยนะครับ
ครับผม
นอกจากโทรหาพี่นี่มาได้ทุกวันไหมครับ
ก็มาได้ตลอดครับ
ไม่มีวันหยุดไม่มีอะไรต่างๆเดี๋ยวมีคนพามาดูนะครับจากพิกัด
ไม่มีครับ มีคนพามาดูถ้าผมอาจจะไม่อยู่แต่มีคนพามาดูได้ตลอดครับ
ครับ ก่อนจะเดินไปพี่ผมขออนุญาตพี่สุ่มดูดินหน่อยได้ไหมครับพี่วิทย์เอาไปเอาข้างหน้าดินเนี่ยข้างหน้านี้เลยครับ
ได้ครับ ได้
ให้ดูว่ามันเป็นดินเกษตรจริงๆนะครับ
เนี่ยครับ
นี่เห็นเลยนะโอ้พี่จับเลยเหรอ
เนี่ย
งั้นไหนพี่มือเปิดแล้วขออนุญาตนิดนึงครับพี่โชว์หน้ากล้องนิดนึงนี่
เห็นไหม
ดินอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ดำ
นี่
ร่วนเลยครับ
ดินร่วนซุยเลย
ใช่ปลูกดีมาก
อดีตแปลงนี้คือปลูกข้าวโพดข้าวฟ่างเหรอฮะ
ข้าวโพดครับ
ปลูกข้าวโพด
ครับ
เพราะฉะนั้นดินมันเป็นดินเดิมๆไม่ต้องปลูกอ้อยไม่ต้องกลัวดินไม่เค็มดินไม่เสีย
เดี๋ยว ดูข้างหน้าครับผักบุ้งเต็มไปหมดเลย
ไปดูกันครับ อย่างนี้ผมเก็บไปกินกับส้มตำกินกับน้ำพริกได้ใช่ไหม
ได้ ได้เลยครับเมื่อเช้าผมก็กินอยู่
อ๋อไม่มีสารเคมี
<laughs> ไม่มีครับขึ้นเองธรรมชาติทั้งหมด
หลังนี้ผมว่าอีกสักแป๊บหนึ่งคงเสร็จนะพี่นะ
เขาทำสัญญาไว้2 เดือนตอนนี้ก็ทำมาแล้วสักอาทิตย์2 อาทิตย์ละ
ช่างที่ไหนครับพี่ครับ
เอออันนี้เขาจ้างเป็นบริษัทมาเลยครับ
อ๋อแล้วอย่างเงี้ยคนมาซื้อที่พี่เนี่ยที่เงินผ่อน36งวดแปลงเนี้ยที่บอกว่าไร่หนึ่ง320,000อย่างเงี้ยพี่สามารถแนะนำผู้รับเหมาได้ไหม
อ๋อมีครับมีในท้องที่ก็มีก็หลายเฟสของโครงการเราก็มี
ไว้ใจได้ไหมพี่
ไว้ใจได้ครับคือถ้าเอาที่ผมแนะนำนะอย่างน้อย เราถ้ารับรองว่าช่างไม่หนี
คืออย่างนี้ฮะคนส่วนใหญ่ซื้อที่อ่ะถ้าซื้อที่กลัวเจ้าของโกงพูดตรงๆ
<laughs> อ่า
ถ้าซื้อสร้างบ้านเนี่ยกลัวผู้รับเหมาโกง
ส่วนใหญ่ถ้าไม่รู้จักอ่ะ ทำไปแล้วรับมัดจำเสร็จแล้วหนีแต่ว่าอย่างน้อยเรามั่นใจได้ว่าไม่หนีแต่ว่า
พี่
รายละเอียดต้องคุยแล้วก็ต้องดูกันใกล้ชิดนิดนึง
พี่วิทย์เคยโดนโกงไหม
หมายถึงว่า
ผู้รับเหมา
ผู้รับเหมาเหรอ
ทิ้งงาน
ผมอะไม่เคยโดนผู้รับเหมาโกงแต่ว่า ถ้าซื้อของทั่วไปอะเคย
อ๋อ โอ้ยแสดงว่ายังไม่มีภูมิคุ้มกันพี่ต้องโดนผมโดนมาแล้วผู้รับเหมาเข้ามาเบิกเงินแล้วทิ้งงาน
อ่า
หลายคนผมว่าก็โกงเหมือนกันนะครับ
คือผมโดยตัวผมเองอะไม่เคยแต่ว่าอย่างลูกค้าบางคนอย่างบางโครงการของผมไม่ใช่ที่นี่อะก็มี
ก็โดน
โดนแต่ว่าอันนั้นเขาก็ไปหากัน
คน เพราะฉะนั้นถ้าพี่รู้จักในพื้นที่พี่แนะนำได้มันเป็นสิ่งที่ดีมากเลยเอ๊ะแถวนี้ขุดเขาเรียกเนี่ยพี่ภูเขาอย่างเงี้ยขุดบ่อได้ไหมพี่
ใช่
ขุดบ่อเก็บน้ำ
เออ ที่นี่เนี่ยจะเก็บน้ำเนี่ยมันจะไม่ดีเท่าแบบที่นาถ้าขุดบ่อเนี่ยอาจจะต้อง ผมว่า ทิ้งระยะเวลานิดนึงเออหรือถ้าให้ดีก็ใช้พยางไปเลย
หาผ้าใบรองอะไรรองซะหน่อย พูดง่ายๆเลยว่าที่นาเนี่ยมันเป็นดินเหนียว
ใช่
โอกาสที่น้ำจะซึมออกเนี่ยมันความหนาแน่นของดินมันเยอะแต่ที่ของเราเนี่ยมันเป็นดินร่วนปนกรวด
ใช่ ใช่
คำว่าดินร่วนปนกรวดดินร่วนปนกรวดผมมองว่าดี
ครับ
พี่วิทย์ในความรู้พี่คิดว่าดีไหมครับ
มันมีความพรุนสูงอยู่
โพรงอากาศ
ใช่
ทำให้รากชอนชัย
นะ ใช่
รากไม่เน่า
ครับ
ถือว่าดีไม่ใช่หินก้อนใหญ่นะไปกดเนี่ยอย่างที่เห็นข้างหลังพี่เนี่ยก็เล็กๆๆๆเนี่ยเป็นปกติ
ใช่ ใช่
อ่ะโอ้
อย่างต้นนี้เนี่ยเอาต้นไม้มาป่ามาปลูกก็ค่อนข้างจะขึ้นใช้ได้แล้วนี่ยังไม่กี่เดือน
อ๋อนี่ขายไปแล้วเหรอครับ
ขายไปแล้วครับอันนี้มีเขาเอาต้นไม้
อ๋อ
ใช้ต้นไม้ป่าครับหลายๆชนิดผสมกันปลูก
ป่าต้นเบญจพรรณทั่วไป
ใช่ใช่พี่เขาอยากจะปลูกป่า
อ่า อกหักกันไปครับแล้วไร่ละ320,000มันอยู่ตรงไหนนะพี่นะ
ก็ เนี่ยโซนนี้ทั้งหมดอะออกไปเนี่ยขวามือ
เอาง่ายๆเนี่ย
โซนไปทางภูเขาเนี่ย
ทั้งหมดที่ นี่ทั้งหมดเลยนะครับที่เห็นอยู่เนี้ยยังอยู่320,000ไร่ละ320,000นะมันมีหลายขนาดนะครับ1ไร่มี1ไร่ครึ่งมี2ไร่มีอะไรมีก็ลองโทรมาคุยดูนะครับแต่ถ้าใครอยากได้ลาดยางติดลาดยางก็มี2ไร่ครึ่ง
ครับ
อ่ะตามพี่วิทย์กันไปดูเลยนะครับผมว่าบ้านหลังนี้อีกสัก 3-4 เดือนมาดูเดี๋ยวคงสวยงามมาก แถวนี้จริงๆรถวิ่งกันเยอะนะพี่นะ
เจ้าของก็ ใจดีครับ น่าจะมาเป็นเพื่อนบ้านเลยแหละ
ต้องมาดูนะพี่นะต้องมาดูก่อน
<laughs> ใช่
ในระหว่างที่เดินนี่เสียงอาจจะติดขัดหน่อยไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าผมเคลื่อนย้ายกล้องมันเป็นธรรมดานะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ถนนของพี่เขาก็ถือว่าโอเคนะครับ เมื่อกี้ผมดูแล้วของกินของใช้แถวนี้ไม่ยากหาไม่ยากหากินไม่ยาก นะแต่ที่ผมอยากให้มองเป็นอันดับหนึ่งคือที่ดินเงินผ่อน36 งวดแล้วแค่ให้ดูว่าไร่ละ320,000มันโอเคแล้วให้ดูอีกอย่างว่าเจ้าของโครงการไว้ใจได้ถ้าผ่อนไม่โกงหรือ
แปลงหน้าเริ่มจากตรงนี้ฮะ
อ๋อเดี๋ยวพี่นิดนึงฮะไหนๆก็มาตรงนี้ละเริ่มจากเสาไฟใช่ไหมครับ
ใช่ใช่เริ่มจากเสาไฟเนี่ยไปถึงข้างหน้าเลย
เสาไฟนี่เข้าไปสู่ตรงป่าเหรอครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ขอบป่าครับ
ขอบป่านู้นเลย
ใช่ใช่
ตรงเข้าไปประมาณกี่เมตรอะครับ
อ๋อ
50ได้ไหม
ประมาณนั้นครับประมาณ40ครับ
50แล้วก็ไปถึงถนนลาดยางนู่นเลย
ใช่
แปลงนี้พื้นที่เท่าไหร่ครับพี่
2 ไร่2 งานแล้วก็69 ตารางวา
2 ไร่ 2 งานที่พี่บอกว่ามันติดถนนลาดยางจะแพงกว่าเพื่อนนิดนึง
ใช่ครับ
ไร่ละ400,000
ครับ
คำนวณออกมาที่กดเครื่องคิดเลขกันก็คือประมาณล้านนิดๆ
ล้านกับ60,000 ครับ
ผ่อนได้ไหมพี่
เอ่อ
แปลงเนี้ย
ก็มาเดี๋ยวมาคุยกันครับ
<laughs> เดี๋ยวมาคุยกัน
<laughs> ผ่อนสั้นๆ
ส่วนเงินดาวเงินอะไรนี่ให้โทรมาคุยกับพี่กัน
ไปนี้ ครับ
ว่ามันเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเงื่อนไขมันไม่เหมือนกันบางคนบอกอยากจะผ่อน2 ปีบางคนบอกอยากจะผ่อน3 ปีบางคนจะขอนิดนึง3 ปีครึ่งอะไรเงี้ย
อ่า
เงื่อนไขการดาวมันเลยไม่เหมือนกัน
ครับ
โอเคไปข้างหน้ากันเดี๋ยวจะไม่ถึงจะแวะไปกันคุยตลอดนะครับยังไงท่านผู้ชมเข้ามาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์หน่อยละกันนะครับวันนี้เสียงผมไม่ค่อยมีตากฝนมาติดๆ1 เดือนกว่านะครับวันนี้ก็เสียงแหกเสียงแห้งนะครับเป็นกำลังใจให้กันหน่อยละกันนะครับ พิมพ์คอมเมนต์ถามมาได้หรือใครชมไม่จบนะครับจบก่อนนะพูดง่ายไลฟ์สดจบก่อน ตามไปดูคลิปเต็มๆได้เลยนะครับเดี๋ยวผมลงให้ทุกสื่อเลยนะครับสีดำก็ลงให้สีแดงก็ลงให้สีฟ้าก็ลงให้นะครับ ซื้อที่ดินที่นี่สบายใจได้ราคาพี่เขาโดยตรงนะครับผมจะไม่มีมาบวกไม่มีมาเทิร์นไม่มีมาซิกแซกหาผลประโยชน์นะครับตรงๆกันทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นซื้อที่ราคาเจ้าของโดยตรงทั้งหมดนะครับ
บอยดูผักบุ้ง
เดี๋ยวพี่ขอพักนิดนึงพักดูผักบุ้งไม่ใช่อะไรแล้วครับพี่
<laughs>
ตรงไหนครับพี่ครับ
นี่ฮะ
เดี๋ยวเราให้พี่วิทย์เนี่ยเด็ดมาให้เราดูซะหน่อยขอตัวอย่างหน่อยครับพี่ครับ ที่เขาเอาไปแกงเทโพป่ะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ก็ เอาไปผัดเทโพมันจะยอดใหญ่กว่านี้
เทโพมันจะอยู่ในน้ำ
ใช่
นี่ขออนุญาตนี่
มันเต็มไปหมดเลยนะฮะทั้งสองข้าง
มันขึ้นเองเหรอครับ
ขึ้นเองครับ
จิ้มปลาร้าน้ำพริกปลาทู
อืม
นะอะไร เอาไปทอดน้ำมันทอดอะไรกันนะหลายอย่างต้มอะไรกันได้หลายๆอย่างเลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่
จิ้มส้มตำ
ใช่
อร่อยเลยนะครับโอ้โห
อันนี้ไม่ต้องปลูก
ครับ
ได้กินทุกวัน
สบายเลยครับมันอยู่ในพื้นที่เรา
<laughs> ใช่
ทีนี้มาถึงตรงนี้แล้วพี่ครับผมก็ยังไม่อยากจะเดินไปผมเห็นแท้งน้ำข้างหลังพี่ครับ
ครับ
ใช่ของเราไหม
ใช่ครับใช่
แท้งน้ำตรงนี้ครับพี่
ครับ
เราเจาะเอง
ต่อเองครับ
แล้วก็เอาให้ท่านเขาเรียกว่าลูกบ้านคนที่มาซื้อเราเนี่ยได้ใช้ประโยชน์เต็มที่
ครับ ครับ
ทีนี้หน้าแล้งพี่ผมถามไปแล้วล่ะผมขอถามซ้ำว่า มันจะแรงจริงเหรอพี่
น้ำใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมันก็น่ามันไม่ต่างกันหรอกครับหน้าแล้งหน้าฝน
มันไม่มีใครมาแย่งเรา
ใช่
เราใช้อยู่ในเนี้ย
ใช่กันไม่กี่บ้าน
ในโครงการไม่กี่หลังคาเรือนเพราะฉะนั้นเนี่ยมีให้ใช้ก็อย่างเต็มพิกัดเลยเอาง่ายๆเลยไม่ต้องกลัวน้ำไม่มีแพงไหมพี่ค่าน้ำ
ครับ ครับ ไม่แพงครับเขาเก็บเหมือนกับหมู่บ้าน
คุณสังเวียนขอบคุณมากอย่างนี้เขาเรียกพวกผักบุ้งนา
จริงจริงๆไม่ถือว่าเป็นการเก็บนะมันเหมือนกับแชร์ค่าไฟค่าดูแลรักษากันมากกว่า
เก็บเป็นหน่วยเหรอพี่
ครับ
ประมาณเท่าไหร่คร่าวๆนิดนึงครับคร่าวๆ
อยู่ประมาณ8 บาทนะ
8 บาทโอเคก็ถือว่าไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับไม่ได้กระโดดจากหลักหน่วยไปเป็นหลักพันไม่ใช่หลักร้อยไม่ใช่เพราะฉะนั้นก็โอเคก็ถือว่ามาอยู่ใช้งานได้ประโยชน์ได้
ครับ ครับ
แล้วอย่างเงี้ยครับพี่สมมุติว่าคนมาซื้อเนี่ยบรรยากาศข้างหลังพี่ก็ยังมีภูเขาอยู่เลย ทีนี้เขาอยากจะปลูกคนมาซื้อเนี่ยอยากจะปลูกต้นไม้ปลูกนู่นปลูกนี่เยอะๆเนี่ยพี่มีคนสวนรับดูแลไหม
มีครับมีก็ชาวบ้านแถวนี้แหละครับก็ มีเขาก็อยากมีงานทำอะเนาะได้อยู่ที่บ้านด้วยใช่
เป็นอาชีพเสริม อาชีพเสริมให้เลย
ครับ
อังั้นก็สบายใจได้ว่าจะทำอะไรก็มีให้ครบเหมือนกันหมดเลย
ครับ
อ่ะอย่างนี้พี่ครับสมมุติว่าจะผ่อนนี่พี่เดี๋ยวนิดนึงให้ดูรถ จะผ่อนกับพี่วิทย์เนี่ย ทำสัญญาไหม
ก็ทำครับ
คือไม่ต้องกลัว
ครับ
คือท่านผู้ชมไม่ต้องกลัวว่า โอนลอยๆแล้วจบสมมติพี่ผมถามอาจจะเป็นคำถามแทงใจพี่แทงคำใจหลายๆแทงใจดำหลายๆคนน่ะสมมุติว่า3ปีผ่อน36งวดผ่อนไปได้ครึ่งทางแล้วอะครับ จะติดต่อกันได้ไหม
โอ้ผมไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วครับ
อยู่ตรงนี้แน่นอนไม่ใช่เราพี่ที่ผมถามอะ
ครับ
มีหลายเจ้าหลายที่เขาโดนกันมา สิ
ก็ ของผมนี่ต้องบอกว่า ตอนนี้ลูกค้าหลายคนนะบางเฟสเนี่ย ไม่เคยเจอตัวผม ไม่เคยมาดูที่แล้วก็ผ่อนจบมาโอนเรียบร้อยแล้วส่งญาติมาโอน
ด้วยความเชื่อใจ
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยพี่ คนเรามันจะขายของผมขออนุญาตพูดนิดนึงนะพี่นะแซะนิดนึง
ครับ
คนเราจะขายของพูดยังไงก็ได้พูดให้ได้หมดแหละเพราะเดี๋ยวนี้โลกออนไลน์มันน่ากลัวเรื่องทองกันเต็มไปหมดถ้าจะเข้าไปเช็คประวัติพี่นี่ไปเช็คได้ที่ไหนครับ
ก็ดูได้ครับที่เพจออมที่ดินกับพี่วิทย์
พิมพ์อย่างนี้เลย
ใช่ออมที่ดินแล้วก็เว้นวรรคนิดหนึ่งกับพี่วิทย์เป็น เป็นรูปคล้ายๆใบไม้สีเขียวๆเนาะ
ก็จะขึ้นเขาเรียกว่าข้อมูลของพี่มาทั้งหมด
ใช่
ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเลย
ครับ
โอเค
ลองดูนะเพจที่มีคนติดตามสักประมาณ30,000กว่าคน
มีปลอมยัง
เพราะว่าบางทีมันมีปลอมเราก็ไม่รู้
<laughs> เริ่มมีปลอมแล้วแสดงว่าดังแล้วทีนี้ผมถามพี่วิทย์อีกนิดนึงเรื่องทิศทางพี่
ครับ
ทิศเหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตกไปทางไหนครับ
ถ้าออกไปถนนที่ตะวันตกตรงนี้นะครับแต่ว่า
หันหน้าออกถนน
ใช่ทางนี้ทิศเหนือ
ตะวันตก
ไอ้ทิศใต้โทษที
ตรงนี้คือทิศใต้
อันนี้ทิศเหนือ ครับแล้วก็ทางนี้เป็น
ตะวันออกคือไปทางนู้น
ครับ
ขออนุญาตหมุนตัวนิดนึงนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงเนี่ยนี่อยู่ได้จริงดูเสาไฟยันสุดโครงการเลยดูเพื่อนบ้านมาเริ่มสร้างข้างหลังหลายหลายเจ้าแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
อย่างที่บอกใครจะซื้อสดก็สบายใจได้ซื้อสดนี่โอนได้เลยไหมพี่
โอนได้เลยครับ
โอนได้เลย
ครับ
เอาง่ายๆมาดูปุ๊บ วางเงินจอง
ครับ
มาดูเช้าบ่ายโอนก็ยังได้
ได้
หรือใครมั่นใจบางทีมานัดแล้วพี่วิทย์ไม่อยู่บอกพี่วิทย์เลยเนี่ยเดี๋ยวฉันมาดูเช้าเนี่ยบ่ายไปโอนเดี๋ยวพี่มาแน่นอน
ครับที่ดินเราไม่มีติดแน่นอนนะไม่มีติดธนาคาร
อันนี้ก็สำคัญพี่โฉนดอยู่ในมือเรา
ใช่
โอเคครับไปให้ถึงลาดยางกันจะได้เห็นนะฮะเดี๋ยวเขาก็หาว่าเอ้ยโกหกเอาถนนลูกรังมาแล้วก็บอกว่าติดลาดยางอันนี้จะได้พิสูจน์ได้ หน้าบ้านนี่เป็นบ้านเพื่อนบ้านเยอะเลยนะครับเยอะ
เนี่ยผักบุ้งนะเยอะจริง
ผักบุ้งตลอดทางเลยนะครับ ออกไปนี่ประมาณกิโลกว่ามีของกินใช่ไหมพี่
ๆ600 เมตรก็มีแล้วครับ
600 เมตร
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายไปนะครับ600 เมตรก็เป็นสี่แยกแล้วก็เลยไปกิโลหนึ่งก็จะเป็นอบตเป็นมีร้านค้าร้านขายของแล้วก็ถ้าออกไปตาคลีมีโลตัสใหญ่อะไรก็ประมาณสัก10 กว่ากิโล
โอ้นี่รถวิ่งกันเยอะเลยเอาง่ายๆของกินของใช้ไม่ต้องห่วงโรงพยาบาลไม่ไกลมาก
ไม่ไกลครับ
อยู่ใกล้ๆตาคีด้วย
ตาคลีตากฟ้าก็ได้ครับ
แต่เราที่เรานี้ขึ้นอยู่กับตากฟ้านะครับ
ขึ้นอยู่ตากฟ้าแต่มันเป็นเขตรอยต่อครับ
เขตติดต่อ
ใช่ใช่
ตากฟ้าตาคี
ครับ
นะครับผมพูดอีกครั้งหนึ่งบางคนเข้ามาใหม่นะฮะ อยู่ที่อบต.หนองพิกุลตำบลหนองพิกุลพูดง่ายๆ
ใช่ใช่
นะครับอำเภอตากฟ้านครสวรรค์นะครับตรงนี้ห่างจากกรุงเทพดอนเมืองประมาณ180กิโลคร่าวๆ2 ชั่วโมงครึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็ขับมานี่คือเลยอินบุรีสิงห์บุรีมานิดนึง
ครับ
ก็จะเข้าสู่ที่เรา
ครับ
จริงๆมีภูเขาอีกหลายลูกนะพี่นะ มันมองไม่เห็น ต้นไม้มันบังนะครับ
มีต้นไม้บังใช่
หามาให้แล้วล่ะที่ดินเงินผ่อนนะครับผ่อนแบบโปร่งๆโล่งๆอ้าว นี่ไปดูถนนลาดยางกัน ไม่ใช่รถไม่เยอะนะพี่เช้าเย็นเยอะมาก
ใช่ครับ
กลางวันบางทีมันวิ่งจากไหนไปไหนครับพี่
ตรงนี้มันเป็นสายเมนมันฉาย3332แต่ไปทางนี้ก็ไปได้หลายที่แต่ถ้าออกนี่ก็ไปเชื่อมกับพหลโยธินครับ
หมายเลขหนึ่ง
ใช่ ออกไปประมาณสัก5-6 กิโลก็ถึง
ก็ถึงเลยไม่ไกลมากครับเอ๊ะอันนี้ใช่ไหมที่พี่เรียกว่าอุทยานอะไรนะฮะ
ใช่ใช่ตรงภูเขาลูกเนี้ยครับอุทยานถ้ำเพชรถ้ำทอง
อุทยานถ้ำเพชรถ้ำทองอ่ะโอเคนี่พามาดูลาดยางละแล้วก็หันหน้าไปปุ๊บมีแท้งน้ำนะครับที่ผมบอกหันเข้าไปมีเสาไฟหันเข้าไปนี่มีโอ้มีที่เปล่าๆเยอะเลยนี่รถวิ่งตลอดไม่ใช่ไม่มีนะครับหันดูรถก่อน
ใช่
ใครเข้ามาก็ยังฝากเคาะจอเคาะใจผมหน่อยละกันนะครับ อย่างนี้ครับพี่ครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงจะได้เห็นตรงนี้กันสมมุติว่าคนถามไปแล้วล่ะฮะพี่
ครับ
คนจะโทรมาเนี่ย ตัดสินใจพี่ ถ้า เป็นคำถามซ้ำถ้าสมมุติว่า วางเงิน พี่เงินดาวเนี่ยถ้าวางไม่เยอะเนี่ยสมมติเงินช่วงนี้คนไม่เยอะเนี่ยไปผ่อนระยะยาวขึ้นอีกหน่อยได้ไหมหรือให้โทรมา
ก็โทรมาครับคุยได้นิดหน่อย
คุยยังคุยได้นะพี่นะ
ใช่ใช่
ผมถามแทนความรู้สึกหลายคนบางคนบอกโอ้โหตอนนี้ 2-3 หมื่นฉันก็ลำบาก 5-6 หมื่นฉันก็ลำบาก 7-8 หมื่นฉันก็ลำบากถ้าฉันมีเงินดาวเนี่ยอารมณ์อร่วยฉันได้ที่เหลือฉันผ่อนได้
จริงๆของผมเนี่ยคือ วางดาวเสร็จก็คิดผ่อนเหมือนกับคิดผ่อนรถนะฮะแล้วก็ถ้าสมมติ เงินอยากจะปิดก่อนเราก็หยุดดอกเบี้ยทันทีก็
หยุดดอกเบี้ยเลย
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยพี่ ถ้าจะโทรมาเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์อยู่พอดีถ้าจะโทรมาเนี่ยโทรมาเบอร์อะไรขอจะใช้สักรอบนะครับพี่ครับ
0631910222ครับ
โทรได้ตลอดทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนลงไลฟ์นะครับก่อนลงคลิปที่ดินเงินผ่อน36งวดอยู่ที่ตากฟ้า
ครับ
นครสวรรค์นะครับผ่อนได้สบายๆเริ่มต้นไร่ละ
ครับ
320,000 320,000 ก็คือ 320,000 ไม่ใช่ว่ามาแล้วจะต้องมาเก็บค่าเสาไฟสายไฟมาเก็บค่าน้ำมาเก็บค่าถนนมาเก็บค่าโฉนดมาเก็บค่าโอนไม่ต้อง 320,000 ก็จบเลยนะครับ
ยกเว้นแปลงหน้าครับที่จะราคาสูงกว่า
เดี๋ยวพี่ชี้นิดหนึ่ง
อ่า
ที่แปลงหน้าคือแปลงนี้
แปลงนี้เลยครับที่ติดลาดยาง
เอาง่ายๆตรงที่พี่วิทย์ยืนอยู่เนี่ย
ครับ
ไปจอดข้างหลังรถสีดำยันป่าเนี่ยหน้ากว้างก็ประมาณสัก
ครับ
40-50 เมตร
ครับ
นะครับแล้วก็ลึกไปเนี่ย
ด้านหลังไปชนบ้านตรงโน้นเลยครับ
ไปชนบ้านที่กำลังสร้างเนี่ย
ครับ
2 ไร่ครึ่งพี่ขายอยู่ไร่ละ 400,000 มีอยู่แปลงเดียว
ครับ ครับ
400,000 คูณ2 ไร่ครึ่งก็ประมาณ 1,600,000
ครับ ครับ
เพราะมันมีเศษตารางวาอยู่หน่อยหนึ่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นใครไวใครได้ใครช้าก็อดนะครับเพราะแปลง1
ครับ
ไร่เนี่ยเหลือไม่กี่แปลงแล้ว
จริงๆตรงนี้เป็นรัศมีถนนนะครับตรง
อ๋อ
ที่ดินเริ่มตรงโน้น
ที่งอก
ใช่
เผื่อเขาขยายถนนนะครับ
เผื่อเขาขยายถนน
อ่ะโอเควันนี้ชมกันอย่างจุใจเลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันทั้งไลฟ์สดทั้งแอปดำแอปแดงแอปฟ้านะครับซื้อที่กับพี่วิทย์ก็สบายใจได้อีกนะครับ อ่ะโอเคครับ พี่วิทย์มีอะไรฝากท่านผู้ชมสักนิดนึงไหมครับ
ได้ครับก็ฝากติดตามนะครับเพจออมที่ดินครับว่าเรา มีที่ดินหลาย ๆ ที่ อยากให้ทุกคนได้เข้าถึงที่ดินในราคาที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็ มาอยู่มาดูแลกันมาช่วยกันพัฒนาครับ ก็ทำให้ เป็นชุมชนที่น่าอยู่
ที่ดินแต่ผมแนะนำพี่ใครจะซื้อเนี่ยให้มาดูที่จริง
ครับ ใช่ใช่
ขอมาดูที่จริงจะได้สบายใจได้แต่ถ้ามั่นใจจะโอนก็แล้วแต่แล้วคุยกันเอา
ใช่ใช่ ใช่ใช่ผมเองก็สบายใจอย่างนั้นมากกว่า
อยากให้มาดูคือนอกจากมาดูที่เราแล้วเนี่ยพี่ให้ดูถนนด้วย
ใช่ ใช่
ถ้าดูถนนว่ามันไปไหนอะไรยังไงจะได้เห็นทั้งหมด
ใช่เพราะว่าบางทีเราเห็นตัวที่ดินถ่ายรูปยังไงแต่ว่า
มันไกลไหม
สิ่งแวดล้อมบรรยากาศโดยรวมเนี่ย เรามองไม่เห็นนะต้องมาดู
อีกครั้งหนึ่งนะครับไปจับพิกัดเลยที่อบต.หนองอะไรนะพี่
ครับ น้องพิกุล
หนองพิกุลนะอยู่ที่ตากฟ้านครสวรรค์
ห รือเขียนว่าคีรีตากฟ้าโครงการ7ก็จะมาลงตรงนี้เลย
ขึ้นเลยเหรอพี่
ครับ
พิมพ์อันนี้ใน Google Map
ใช่ใช่
พิมพ์คำว่าคีรีตากฟ้าแต่ต้องบอกโครงการ7ด้วย
ครับ ครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปโผล่โครงการอื่น
ครับ
ก็ลองมาดูเอาสูงกว่าระดับน้ำทะเลบอกไปแล้วขอโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับประมาณ80 เมตร
80 เมตร
อ่ะโอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่วิทย์มากนะครับก็ขอให้พี่ได้ขายไวๆแล้วก็ท่านผู้ชมเนี่ยมาสานฝันแปลงสวยๆที่ตากฟ้านะครับ
ได้
อย่างมีความสุขแล้วกัน
ขอบคุณมากครับครับครับสวัสดีครับ
อ่ะวันนี้ขอบคุณมากครับ